สวัสดีครับ พบกับน้าแป๊ะอีซูซุนะฮะจากฟาร์ม mu-X นะครับ isuzu metro สาขาหัวลำโพงนะครับ วันนี้น้าแป๊ะจะมารีวิวรถนะฮะ mu-X 2023 รุ่นล่าสุดนะฮะ Phantom Collection นะฮะคันด้านหลังนี้นะฮะเป็นสียอดฮิตเลยนะฮะสีเทาแลมโบคันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ Phantom Collection เครื่อง 3,000 ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,551,000 บาทนะฮะสีเทาแลมโบนะฮะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะน้าแป๊ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษก็คือ Carto นะฮะ21 ชิ้นนะฮะแถม 5 ชิ้นนะฮะมีโปรโมชั่นพิเศษไปชิ้นแรกเลยนะฮะสเกิร์ตด้านหน้านะฮะเข้ารูปเลยนะครับ เว้าเซ็นเซอร์หมดนะฮะแล้วมีตัวคาดสีแดงนะครับ Carto นะฮะสีเทาแลมโบนะฮะแนบเนียนสีไม่เพี้ยนนะครับ แล้วไม่ยื่นมากนะครับ นะฮะแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยนะฮะครอบไป นะฮะมีเส้นสีแดงนะฮะตัดดำมันเงานะฮะ แล้วก็มีตัวหนังสือนะครับ Employer อันนี้นี่จะติดหรือไม่ติดก็ได้นะครับ ต้องบอกนะแป๊ะได้เลย คิวรอ4ชิ้นนะครับ คิวรอ4ชิ้น Carto ดีอย่างไม่เจาะรถนะฮะใช้ไขควงไขนะฮะช่องเดิมรูเดิมนะฮะแล้วอันนี้นะฮะครอบ บันไดนะฮะมีสัญลักษณ์ Carto นะฮะครอบบันได และมีไฟทับทิมด้านข้าง เวลารถมาด้านข้างจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับรถเรานะครับ จะสะท้อนกลับนะฮะแล้วก็ตัวกลับข้างนะฮะสีดำตัดแดงนะครับ แล้วนี่ฮะชิ้นแรกกันรอยมือจับนะฮะแล้วก็ แล้วเบ้ามือจับนะฮะแล้วก็ครอบมือจับดำด้านนะฮะ mu-X น้าแป๊ะแถมให้นะออกรถกับน้าแป๊ะแถมให้เลยนะครับ แล้วก็ ฝาน้ำมัน ดำด้านนะฮะ mu-X ต่อไปนะฮะเอาสเกิร์ตหลังก่อนนะฮะแนบเนียนไม่ยื่นนะฮะท่อทันสมัยเลยนะครับ นะฮะแล้วก็มีตัวหนังสือ Employer เว้าเซ็นเซอร์หมดนะครับ มีไฟทับทิมด้านหลังด้วย แล้วต่อไปคาดเอวมีไฟนะฮะเดี๋ยวนะแป๊ะเปิดไฟพอเปิดไฟหรี่ปุ๊บจะติดพร้อมไฟหรี่นะครับ ไฟจะโชว์ขึ้นอีกนะครับเห็นไหมฮะสปอยเลอร์ด้านบนนะฮะดำมันเงาครอบเข้าไปเลยนะครับหล่อเท่ขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูสปอร์ตขึ้นนะฮะเป็นมิติมากขึ้นนะฮะ ที่แถมชิ้นแรกเลยนะครับ scuff plate ประตูนะฮะเป็นเซรามิกนะครับ ไม่คมนะฮะไม่บาดด้วยแล้วก็แน่นหนาแล้วฮะแล้วก็ ใช้งานได้ดีการลอยคู่หน้านะครับ scuff plate นะฮะเป็นเซรามิกนะฮะ ดำตัดแดงเลยนะฮะ mu-X Carto นะฮะเป็นโปรโมชั่นแถมนะครับ ตอนนี้ถ้าออกรถกับน้าแป๊ะออกจากฟาร์ม mu-X นะฮะ mu-X ทุกรุ่นเลยนะครับน้าแป๊ะจัดให้เลยนะครับ กล้องบันทึกหน้านะครับ พร้อม memory card นะครับ กล้องบันทึกหน้าพร้อม memory card นะฮะเพิ่มความปลอดภัยนะครับ แล้วก็พรม 6D นะฮะปูทั้งคันนะฮะ แถมนะครับออกรถกับน้าแป๊ะให้เลยดำอันนี้ดำด้ายแดงนะฮะมีดำด้ายดำก็คือดำล้วนแล้วก็ดำด้ายครีมนะฮะสั่งได้ ไม่สกปรกนะฮะรองเท้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ปูเต็มหมดทั้งคันครับพรม 6D ฮะ อันนี้ตัดเลยฮะเทาแล้วก็ พรมนะ 6D ดำด้ายแดงนะครับปูทั้งคันอันนี้ปรับได้นะครับ เดี๋ยวปรับถ้าปรับเรียบปรับเรียบเลยนะฮะ แล้วก็ กันรอยท้ายนะครับ เป็นเซรามิกเหมือนกันนะเป็นเซตของเขาแถมให้นะครับ ขอบแดงนะฮะแล้วก็ mu-X Carto นะฮะกันรอยได้ดีเวลาเรายกของขึ้นของประตูหลังเนี่ยกันรอยได้ดี ไม่งั้นจะโดน body เลย เจ้า Phantom Collection นะฮะเสริมหล่อ จัดโดยจัดให้เลยฮะ Carto นี่มีราคาพิเศษนะฮะ ชุด Carto 21 ชิ้นมีราคาพิเศษนะครับ แถม scuff plate ประตู 4 ชิ้น แล้วก็กันรอยท้ายนะครับ สนใจรถ mu-X ทุกรุ่นทุกแบบทุกสีนะฮะทักหาโทรหาน้าแป๊ะได้นะฮะน้าแป๊ะฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะฮะ 0995159263 ครับ Line ID PAE 6586 นะครับ ทักหาโทรหาได้ตลอด mu-X จัดเต็มนะมีของแถมมีน้ำมันให้ด้วยนะครับ อุปกรณ์ครบออกไปใช้งานได้เลยนะครับ มีอะไรทักหาโทรหาได้ตลอด แล้วก็น้าแป๊ะช่วยเรื่องไฟแนนซ์ได้นะฮะ ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไม่ยุ่งยากนะครับน้าแป๊ะยินดีให้คำปรึกษาให้บริการนะครับ จะผ่อนยังไงดอกเบี้ยยังไงของแป๊ะถ้าของน้าแป๊ะนะถ้าเรื่องไฟแนนซ์เนี่ย ดอกเบี้ยพิเศษนะฮะดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็ผ่อนสบายๆนะครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับพบโปรโมชั่นดีๆนะฮะทักหาโทรหาได้เหลือไม่กี่ชุดแล้วนะครับ ล่าสุดนะแป๊ะรีวิวไปก็มีสีดำสีขาวมุก สีบรอนซ์เงินนะฮะสีเงินโบฮีเมียนคันนี้สีเทาแลมโบนะครับยังไงฝากกด subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ยังไงคลิปนี้นะแป๊ะลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ